สปอยตัวเต็มวันพีชตอน 1112 ลูฟี่แย่แล้ว ฮาคิแข็งแกร่งไม่พอ กลุ่มหมวกฟางกำลังโดนห้าผู้เฒ่าล้อมสังหาร สวัสดีครับ พบกับ OC Studio ช่องของคนรักหนัง การ์ตูน อนิเมะ และ comic โดยเหตุการณ์ของวันพีชตอน 1112 เราจะได้เห็นกองเรือของกองทัพเรือบางลำจมลงแล้ว โดยฝีมือของแบซิฟิต้า แต่ตอนนี้วีโนซาจูโร่ได้สังหารแบซิฟิต้าได้ไปหมดแล้ว พร้อมออกคำสั่งอย่าปล่อยให้จิวเวลรี่บอนนี่หลบหนีไปได้ เธอเป็นแค่เด็กอายุ 12 และกำลังมุ่งตรงไปสู่สถานที่สถานที่หนึ่ง และภาพก็ได้ตัดมาที่คนยักษ์ฮาชิและโออิโมะที่กำลังรีบกลับไปที่เรือพร้อมพูดว่าดูเหมือนจะมีตัวอันตรายมุ่งมาทางนี้แล้วสินะ และเราก็จะได้เห็นภาพความวุ่นวายที่เกาะเอ็กเฮด และภาพก็ได้ตัดมาที่แฟรงกี้ที่กำลังสู้กับพลเรือโทเรสคิงกลางอากาศ โดยแฟรงกี้ก็ใช้พลังหมัดสตรองไลท์อัดพลเรือโทเรสคิงจนคอพับไปเลย และทางจิวเวลรี่บอนนี่ก็เห็นท่าไม่ดีจึงฝากพ่อของตนเองไว้คือคุมะไว้กับเผ่าคนยักษ์และออกไปต่อสู้ด้วย โดยคู่ต่อสู้ของจิวเวลรี่บอนนี่เขาก็คือพลเรือโทปอมสกี้ แต่เขาก็ได้โดนจิวเวลรี่บอนนี่ใช้พลังจนกลายเป็นเด็กและอัดเข้าไปจน KO และภาพก็ได้ตัดไปสู่สถานที่ถ่ายทอดสดของเวก้าพังจะได้เห็นว่าเวก้าพังกำลังบ่นกับ เอดิสันว่า กาแฟร้อนเกินไปตนเองกินไม่ได้หรอก และในเวลานั้นเองหนึ่งในห้าผู้เฒ่าเซนต์มาคัสก็ได้เข้ามาพบ กับยอร์กและได้บอกว่าไม่ผิดตรงนี้แน่ คือสถานที่ที่เวก้าพังได้บันทึก หลังจากนั้นเซนต์มาคัสก็ได้ปล่อยเลเซอร์ทำลายห้องทดลองจนเป็นรูไปเลย แต่ยอร์กก็ได้พูดขึ้นมาว่าอย่าทำอะไรบ้าระห่ำขนาดนั้นสิ เพราะว่าตอนนี้เรายังได้ยินเสียงของเวก้าพังอยู่เลย เพราะว่าหากถ้าเป็นตัวเองนั้น คงไม่เอาของสำคัญมาตั้งไว้ที่ประเจิดประเจ้อแบบนี้หรอก คงเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนสักแห่ง และอย่าทำลายสุ่มสี่สุ่มห้าเพราะว่าสถานที่แต่ละสถานที่คือแลบการทดลองอาวุธของพวกนาย หากทำลายไปทั้งหมดสิ่งที่พวกนายต้องการจะไม่ได้สักอย่าง โดยเซนต์มาคัสมัตก็บอกว่าตนเองสัมผัสได้ถึงสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กณจุดจุดหนึ่ง ยอร์กจึงบอกว่าอาจจะเป็นแมลงโทรสารที่ถูกพัฒนาการมาเมื่อไม่นานนี้หรือเปล่า เซนต์มาคัสได้ยินและบอกว่าให้พายอร์กไปดูหน่อย ตัดภาพมาที่สตุตซี่และคาคุ ทั้งคู่ได้คุยกันว่านายคงสบายใจสินะว่าเจ้านั่นไม่ได้สนใจอะไรในตัวนาย แต่ทั้งคู่นั้นก็ไม่ได้รู้ว่าเจ้านั่นคือเซนต์มาคัส แต่ถ้าดูจากการพูดของเจ้านั่น ต้องเป็นหนึ่งในห้าผู้เฒ่าไม่ผิดแน่ สตุตซี่ได้กล่าวไว้ และคาคุได้เยาะเย้ยว่าสตุตซี่นั้นน่าสงสารจริงๆ อุตส่าห์ ทรยศพวกเขาและไปช่วยเจ้าหมวกฟาง แต่ดันโดนทิ้งไว้ตรงนี้ช่างน่าสงสารจริงๆนะ สตุตซี่จึงตอบกับคาคุว่าขอโทษที่ทำให้นายผิดหวังนะ แต่ฉันเป็นคนอาสาที่จะทำสิ่งนี้เอง และภาพก็ได้ตัดไปที่พวกของนามิ นามิได้กล่าวว่าเธอนั้นรู้สึกผิดแค่ไหนที่ได้ทิ้งสตุสซี่เอาไว้ แต่เอดิสันก็ได้บอกว่าเราไม่ได้มีทางเลือกอะไรมากมาย สิ่งเดียวที่เราจะขอบคุณเธอได้คือเราต้องหนีไปจากที่นี่ได้อย่างปลอดภัย นามิจึงพูดว่างั้นเราหนีกันเลยดีกว่า แต่โรบินก็ได้กล่าวขึ้นมาว่าเส้นทางที่เราจะหนีนั้นมันไกลเกินไปไม่ใช่เหรอ แต่ตามที่เอดิสันคำนวณไว้เขากล่าวว่าเส้นทางมันไกลไปจริงๆนั่นแหละ แต่ตามที่เขาคำนวณไว้เรือต้องตกลงไป 100% แน่นอน อุซบจึงพูดว่ามันต้องล้มเหลวนะสิ เดี๋ยวเรารอให้เราเตรียมคูโดเบิร์สเสร็จแล้ว รอให้โซโลกับคนอื่นมาแล้วเราก็ไปกันเลยดีกว่า โดยจะบินข้ามทุกอย่างไปเลย และเอดิสันได้กล่าวว่าเขาจะทำให้มีเปอร์เซ็นต์ให้หนี ได้มากขึ้นไปอีก โดยกระโดดตัวเองพร้อมกับระเบิดบาเรีย และเหตุการณ์ได้ตัดเข้าสู่สนามรบทุกคนได้ตกใจกันใหญ่เพราะว่ามีลมหมุนขนาดใหญ่ดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไป และเราจะได้เห็นถึงเซนต์จูปิเตอร์นั้นกำลังใช้พลังปากของตัวเองดูดทุกอย่างเข้าไปในปาก แม้กระทั่งลูฟี่และดอลลี่กำลังจะโดนดูดเข้าไปเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นลูฟี่ที่แปลงร่างเป็นเกียร์5นั้นได้เขวี้ยงตึกทั้งตึกเข้าไปในปากของเซนต์จูปิเตอร์ และหลังจากนั้นลูฟี่ก็ได้กลายเป็นร่างคนแก่อีกครั้ง พร้อมบอกว่าหิวอยากกินเนื้อ โบกี้จึงเอาเนื้อให้ลูฟี่กิน ลูฟี่จึงฟื้นคืนพลังขึ้นมาได้ และก็ได้เจอกับเจ้าหมูป่าหรือเซนต์วาคิลี่ หลังจากนั้นลูฟี่เลยใช้ท่าเลดล็อกใส่เข้าไปที่หัวของเซนต์วาคิลี่ แต่กลายเป็นว่าลูฟี่นั้นร้องตะโกนออกมาด้วยความเจ็บปวด เป็นเพราะว่าหัวของเจ้าหมูป่านั้นแข็งเกินไป ขนาดว่าลูฟี่ใช้ท่าเลดล็อกพร้อมกับฮาคิแล้วยังสามารถทำให้ลูฟี่เจ็บปวดได้ถึงขนาดนี้ และภาพก็ได้ตัดไปสู่ที่ลาโบเฟสที่นามิและพวกอุซบอยู่ จะได้เห็นขาของแมงมุมที่เกาะอยู่นั้นคือขาของผู้เฒ่าเซตเทิลนั่นเอง และภาพก็ได้ตัดไปสู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะ เราจะได้เห็นวีนาซาจูโร่นั้นได้เข้ามาที่นี่และสังหารคนยักษ์ไปหนึ่งคน เห็นเป็นเงาดำๆที่น่ากลัวมากต่อหน้าบอนนี่และลาร์กซึ่งได้ตกใจว่านี่คือตัวอะไรกันแน่ และภาพสุดท้ายเราก็จะได้เห็นว่าเซนต์มาคัสมาร์ทนั้นได้เจอกับแมลงสื่อสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และอาทิตย์หน้าวันพีชไม่งดนะครับ